นี่เรามาดูในชีวิตประจำวันเราว่าเกี่ยวข้องอะไรกับงานทางเครื่องกลบ้างนะครับเช่นตั้งแต่ตื่นมาเลยครับ
ค่ะ อืม
ตื่นมาเนี่ยตื่นเช้ามาสมมุติว่าตื่น ตีห้า
ตีห้า
ต้องเปิดไฟปุ๊บมีไฟฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
ไฟฟ้านี่เกี่ยวเครื่องกลด้วยเหรอ ก่อนที่จะมาถึงเป็นไฟฟ้าให้เราใช้เนี่ยมันมาจากไหนครับมาจากโรงไฟฟ้า
อื
ใช่ไหมโรงไฟฟ้านี่มีการเปลี่ยนรูปพลังงาน
ม ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นพลังงานจากน้ำที่ตกลงมานะครับ
อือหือ
ผ่านกังหันแล้วก็ผ่านขับ
อือหือ
generator นะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือจากอะไรครับ
อือหือ
แก๊สนะครับจากน้ำมันนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
มีการเผาไหม้นะครับก็ให้พลังงานออกมานะครับแล้วเราดึงพลังงานออกมาใช้ผ่านกังหันแล้วก็ได้ขับเอามาขับ
อือหือ
generator แล้วก็ถึงเป็นกระแสไฟฟ้า
อือหือ
ดังนั้นการเปลี่ยนรูปพลังงานนี้ก็เกี่ยวข้องกับงานเครื่องกล
ใช่งานเกี่ยวกับคลื่นพลังงานความร้อนใต้พิภพอะไรก็เป็นพวกนี้ได้หมดเลย
อืม
ใช่
นะครับ
คราวนี้พอ ล้างหน้าล้างตาไปเปิดน้ำก๊อกน้ำ
อือหือ
อือฮึ
น้ำไหลมา
อืม
น้ำมาจากไหนเนี่ยมันอยู่ในท่อ
อือหือ
ใช่ไหมก็อาจจะมาจากโรงประปามันแล้วมันส่งมาได้ไงครับ
อือฮึ
ก็ต้องมีระบบท่อ
อืม
ใช่ไหมมีการนำของไหล
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเครื่องกล
อ
อือฮึ
นะคืรับมีอะไรอีกสมมติขับรถมาไปทำงานหรือมาเรียนรถยนต์เองเป็นยานพาหนะนะครับที่เกี่ยวข้องกับเครื่องกลด้วย
ม อือหือ